โพดโพฝนตกพี่น้อง ฝนตกแฮงแฮงดีแต่ตกบ่เหิง พู้น ถ้าพู้นยังฟ้าเหลื่อมอยู่ หรือว่าสิลงมารอบเดิกอีกก็บ่ฮู้ ฝนตกทุกวัน มืดมาจนบ่เห็นหยัง มื้อนี้มืดฝนเกือบเบิดมื้อ สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดี ยามแลงช่วงค่ำๆ พี่น้องจ๋า เริ่มค่ำเริ่มมืด ตะเว็นตกดินเรียบร้อย ตอนนี้ 1 ทุ่ม 23 นาที บ่แม่นน้ำเต็มโอ่งแล้วบ่ หลังจากที่ล้างไว้ ฝนตกกะซุมื้อซุมื้อ จิหรีดฮ้องแซวๆ พี่น้อง นี่แหละ เดี๋ยวก็สิได้ไปไต่จิ้งหรีดช่วงไถนา ฮวกก็หลายแล้วไปสอนวังค่ำนี่ แต่มันยังตัวน้อยอยู่ ก็เลยบ่เอา ปล่อยเบิด ลูกปลาเข็งก็หลายหลาย เบิ่งแหน่ พอฝนตกแล้วก็เปียกเปื้อนแซะ ทางย่างเข้าบ้านสวนก็เละตุ้มเป๊ะ น้ำท่วม ก็เลยพากันเอาอิฐมาวางทางย่างเนี่ย ฝนตกน้ำเต็มไฮ่เต็มคัน ตกแท้ตกว่า อยู่ทุ่งนาเขียดฮ้องแซวๆ อยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็หังกะหว่านกล้า ฝนก็มาเท่งลงมา สงสัยไหลกองกันอีกแล้ว คนอื่นจนกล้าเขายาวเบิดจนสิพอดำ ทางนี้หังกะหว่าน ถ่าข้าวปลูก สั่งข้าวปลูกมาแต่เวียง หังกะมาฮอดมื้อก่อน บ้านสวนบรรยากาศดีดี เสียงเขียด จิหรีดจีซอน ไปสอนลูกปลาเข็งก็หลายหลายพี่น้อง อำมาลากำลังว่าสิมาย่างเป็ดอยู่หน้าบ้านสวน ฝนเท่งลงมา จนได้หอบ หอบเข้าในบ้าน เงียบสงัด นึกว่าไฟไหม้บ้านสวน กำลังปิ้งย่าง ตอนแรกก็ย่างอยู่ด้านนอกนั่นล่ะ ฝนเหิมลงมาทั้งลมทั้งฝนก็เลยหอบเข้าไปในอีก ทีนี้ฝนเสาตกก็เลยเอามาย่างอยู่หน้าบ้าน ป๊าด เฉพาะจะเงียบที่ได้มาลี้กินอยู่นี่ติ
เชิญจ้า กราบสวัสดีจ้า มาปิกนิก สิลงไฮ่ลงนาแล้วก็เลยมานั่งพี่น้อง
ก็คือสิมีโอกาสแต่มื้อนี้ละ หลังจากนี้ไปก็เดี๋ยวก็สิได้ดำนาแล้ว แป๊บเดียวเด้พี่น้อง บ่ได้ยากเนาะ เวลามันไว เพิ่นย่างเป็ด
สั่งเป็ดเจ๊สีมาย่างจ้า
เป็ดจักโตเนี่ย
ครึ่งโต
เป็ดครึ่งโต
สบายดี
เนื่องในโอกาสหยังนี่เหรอ คือกินดูกินดันแท้
การเลี้ยงส่งบ่าวเสือ
ส่งจักมื้อ
มื้อก่อนกับวันเกิด มื้อนี้ก็ส่ง
อ้าว
มาตอนนั้นก็ต้อนรับ
แล้วเมื่ออาทิตย์หนึ่งแล้วสิบ่กลับมาอีกบ่ เพราะว่าเรามักบรรยากาศแบบนี้แล้วว่า เออ มารอบนี้ก็เลยอยู่ บ่แม่นเป็นเดือนบ่
แม่น
เนาะ ลางาน พักยาวเลย กลับไปเขาสิบ่ไล่ออกจากงานซะบ่ ลาโดนกระดอ
หัวหน้าโทรนำอยู่
เราทำงานราชการ แล้วอยู่ในตัวเมืองพี่น้องเนาะ การที่อยู่ในเมืองก็ใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งแล้ววะ ส่วนใหญ่ก็บ่ฮู้จักไผ แล้วก็บ่มีไผฮู้จักเนาะ แบบว่าต่างคนต่างอยู่ หากินก็ส่วนใหญ่ก็หากินตามตลาด อยากหยังก็ไปหาซื้อเอา แต่ว่าอยู่บ้านนอกเฮาก็อยู่กับธรรมชาติเนาะ หาปูหาปลาหาเห็ด หาอยู่หากินแบบธรรมชาติ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักแบบนี้ เออ อยากมาใช้ชีวิต อยากไปหาเห็ด มื้อนี้ก็ไปหาเห็ดจักได้จักดอก แต่มื้ออื่นเพิ่นกลับแล้ว ก็สิออกจากบ้านแต่เช้า ขึ้นเครื่องบินจักโมง 9 โมงครึ่ง แต่ว่านั่งเครื่องบินก็แป๊บเดียวฮอดเด้เวียง พอชั่วโมงอยู่บ่ ส่วนใหญ่เพิ่นก็ลงมาแต่ละเทื่อเพิ่นก็นั่งเครื่องบินมา แล้วก็นั่งเครื่องบินกลับ แต่ว่าต้องจองตั๋วไว้เนาะ เพิ่นจองตั๋วไว้เรียบร้อย ถ้านั่งรถก็หลายชั่วโมงอยู่กว่าสิฮอด จนเมื่อยพุ้นล่ะ ย่างเป็ด เหมาะเด้ บรรยากาศบ้านสวน ชิลๆ เป็นธรรมชาติเนาะ อยู่กลางสระ อยู่ติดทุ่งนา ฟังเสียงกบเสียงเขียดฮ้อง ฟังเสียงฝน ช่วงนี้ฝนตกซุมื้อซุมื้อ คิดฮอดยามปลาลงโต่งเนาะ ฝนตกแบบนี้ คันฝนตกแล้วบ่ได้อยู่แหละ ลงไปเฝ้าโต่ง ลูกปลาเข็งก็มีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวดำนาแล้วมันก็ใหญ่ คันน้ำบ่แห้งก่อน เพิ่นเลี้ยงส่ง บ่าวเสือจะกลับพรุ่งนี้
จ้า กินปิ้งเป็ดพี่น้อง แซ่บแซ่บ
ป๊าด มีเครื่องดื่มด้วย
เครื่องดื่มแต่มื้อวันเกิดพุ้นแหละ
มื้อวันเกิดได้ข่าวว่ากลับแจ้งบ่ กลับแจ้งฝนก็ยังมาไล่ มื้อนั้นน่ะโพดโพอีหลีได้ ฝนตกเบิดคืน ตกตั้งแต่ 2 ทุ่มยันแจ้ง แจ้งมาตกอีก มื้อนั้นยัน 8 โมง 9 โมง โพดโพ จนบ่มีหม่องอยู่ ตอนแรกก็ว่าสิพากันกินอยู่หน้าบ้าน พอฝนตกหอบเข้าใน ทีนี้ดึกๆ มาก็เลยมาอยู่หม่องจอดรถอยู่ด้านล่างอีก มียำ
7 โมงได
ยำโต่งหรือว่ายำเนื้อนั่นเอง มีปิ้งเป็ด มีถั่วดินขั่วกับแกล้ม แล้วก็มีเครื่องดื่มเหลือตั้งแต่งานวันเกิดวันนั้น บรรยากาศโคตรดีเลย บ้านสวนเนี่ยมันเหมาะกับมานั่งปิกนิกแบบนี้ล่ะเนาะ นี่นั่งซิลๆ เวลาฝนบ่ตก เวลาฝนตกก็บ่มีหม่องอยู่คือกัน แต่ว่าทางนั้นยังฟ้าเหลื่อมอยู่เด้ ทางบ้านเจซี แต่ว่ามื้อนี้ทางบ้านเพิ่นฝนคือสิแฮง แต่เรามาก่อนฝนตก มาแป๊บเดียวอะฝนตก ไปปักตะไคร้ไว้แน่นางเฒ่า เนาะ ว่าแต่มืดเด้ มืดเมฆไหลมาละเหิมเหิมลงมาโลด เนาะ มืดไหลมาบัดได้ก็ไหล ตกเอิดเอิดมาโลด ว่าแต่เมฆไหลผ่าน พรุ่งนี้กลับแล้ว ดำนามาอีกบ่
อยากมาอยู่
อ้าว
แต่บ่ได้พัก ลาพัก
พอลาพักปีละเทื่อ
แม่น ลาพักมาดนละ หัวหน้าก็โทรนำละ คือสิลายากเดือนปีหน้าแหละ
พักรอบนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ได้ไปหาเห็ดแน่
ได้มาหาเห็ด
บ่ ถ้ามีเวลามีโอกาสมาช่วงเดือน 9 เดือน 10 น่ะ ช่วงปลาลงโต่ง ไปย่างปลาอยู่โต่ง ปลาเข็งหลายหลาย ปลาเข็งปลาค่อเนาะ มันสิได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง
อยากดำนาลกกล้าอยู่
อายา
ยังบ่เคยเทื่อ ดำนาลกกล้า คาดนายังบ่เคยเทื่อ
บรรยากาศถ้าเป็นในเมืองก็อีกแบบหนึ่งเนาะ บ้านเฮาก็อีกแบบหนึ่ง ผู้คนก็ฮู้จักกันเบิด อยู่บ้านนอกเฮา บ้านใกล้เฮือนเคียงเพื่อนบ้าน ส่ำกับญาติพี่น้อง มีหยังก็แบ่งกันกิน แต่ว่าอยู่ในเมืองผัด แม้กระทั่งบ้านติดกันก็ยังบ่ได้ฮู้จักกันเด้ ต่างคนต่างอยู่ ญาติพี่น้องก็อยู่ไผอยู่มัน หลายคนหลายคนบอกว่ามักบรรยากาศแบบนี้ เนาะ เวลาฮ้อนๆ ก็กระโดดน้ำนี่ล่ะ น้ำในสระ อิ่มบ่นางเฒ่า คันบ่อิ่มเลยเนี่ย ลงไปเอาปลานี่
อิ่มแล้วค่ะ
อยากปลาหยัง ปลาทับทิมหรือปลานิล
มันเบิดทุกปลา
ตัวใหญ่อะไร ตัวละโลก็มี โลกว่าก็มี
แต่ว่าบ่ค่อยเห็นมันเนาะ
บ่ เกลืออาหารมันก็มาแหละสวดๆ
แม่น เกลือแรงๆ เห็น
แต่บ่ค่อยได้กินดอก
เรื่องมันคือบ่
ปลาในก็มีตัวบักใหญ่
มี ปลาในทองก็มี
ในตัวบักใหญ่ เกลือก่อนเกลือ
ปลาในดำก็มี
ปลาในคำ
บ่มีแต่เนี่ยปลาหมึกกับกุ้ง
กุ้งก็มี เราบ่แม่นกุ้ง
ปลาบึกก็มี บ่แม่นหมึกเด้ บึก
ปลาบึก
คือสิเป็นปลาบึกอะ โดดต้วมต้วมเนาะ ก็ว่า อ๋อ สงสัยมันใหญ่แล้วมันกินลูกปลา จะบ่ค่อยมีลูกปลาเลย มีเหลือแต่ตัวใหญ่มัน
มันกินตัวน้อย
ข้อยคิดว่าตัวส่ำขาแล้ว มันโดดแต่เทื่อส่ำกับหมาโดดน้ำห้วมโลด เขาว่า เอ้า มันมีปลาบึกสองตัวเอามาปล่อย มันก็กินปลาน้อยแหละ เพราะมันมีปลานิลลูก
เพราะลูกปลานิลจังบ่เคยเห็น
แต่กี้แล้วลูกปลานิลบักหลาย เดี๋ยวบ่ได้มีลูกเด้ มันเหลือแต่ตัวใหญ่มัน
ปลานิลบักหลาย
มื้ออื่นพากันไปไหนนี่ บ่ได้ไปหาเห็ดอีกบ่เจสี คืออันเห็นเดินทางเข้าป่าหลายมื้อแล้วบ่ได้บ่ หรือจั่งใด
เพราะนะก็คนหลายกว่าเห็นแล้ว
โอ้ย ข้อยก็หลาบแล้ว ข้อยบ่ได้หลับได้นอนจักมื้อแล้ว
ในดอนนั่นน่ะ มองบ่ได้มันเห็นน่ะก็ห้อยเคียน
อันมื้อก่อนน่ะหลายอยู่ เพอฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนเด้ ลีลอนอยู่ ผู้ใดไปก็ได้
ไปหากันเขาได้แกง
มื้อเช้านี่ไปเด็กอยู่กำหนึ่ง มื้ออื่นก็งดบ่ได้ไปดอก เห็ดละโงกก็บ่เห็นออก เห็ดปวกก็
ยังเห็ด
เออ มิดแล้ว
ถ้าว่าฝนนี่อยากห้วย จักว่าออก จักว่าเทื่อ บัดยามเพิ่นออกแล้วก็แห้งๆ ก็ออกได้บัดนี้
บ่ ช่วงนี้ฝนมันตกซุมื้อ มันก็เลยบ่ค่อยอันนี้ มันแดดพุ้นบัดนี้
แดงตาย เฮ็ดนะก็ได้ บัดช่วงเฮาอยากให้มันออกช่วงฝนตกนี่นะ มันจะ
ต้องถามลาวพี่น้อง เพราะว่าลาวน่ะ อันเรื่องเลาะป่านี่ ออกบ่ออกแล้วก็เลาะอีสั่น ป่าที่เคยหาเห็ดก็จนเดี๋ยวนี้จนมีป่าหา
เดี๋ยวนี้นะบ่ต้องหาตื้อๆ ไป จื่อแล้ว คันไปนะก็ไปแต่ชุดตัวเองก็ได้อยู่ <laughs> ตะกี้นะคันบ่มีนางตุ้ยแล้วหลงทาง
ไปที่จื่อป่าบ่
เดี๋ยวนี้นี่จื่อแล้ว มันไปมอมได้กัน หาคันหาเห็ดปวกก็ยอมจ้า แล้วขนาดบ่เห็น
เห็ดปวก
บ่จื่อ เฮาบ่จักหม่องมันออกนี่ มันเห็ดอันนั้นทั่วไปมันเลี้ยวไปแล้วมันขาวเพอเวอร์
ปีนี้เห็ดปวกก็หังก็สิได้เก็บมื้อนั้นแหละพี่น้อง สิหลายๆ แน่
บ่ได้พอจักเทื่อนะ แบบสิได้เก็บแบบโกโก้นะ
นี่แหละมันแดดนี่แหละ ข้อยว่ามันสิออกหลายเนาะ ช่วงนี้ฝนมันตกซุมื้อ
ได้ออกตามเขาลาน เขาก็ไปเลาะนะ สำรวจยังบ่ทันออก ยังก็บ่ทันออกบนใหม่นะ มันมียังเห็ดยังออกเลย
เห็ดเผิ้งนี่ออกแล้วอะ
ยัง
เผิ้งบ่ออก
เห็ดเผิ้งเขามันใหม่เลย
ค่อยได้อยู่แล้วเห็ดเผิ้งออกบ่หลาย สักหน่อยพุ่นละ
นั่นแหละพี่น้องจ๋า ได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้ว สบายดี ให้ก็แม่นสุมให้